อุ้ยแม่ล่วงไปเลย
บังหน้าตีไหม
บังฮะ
เออสมิธสลับที่กับเต้ค่ะป่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่หัวไม้นะครับ
อ้อมด้านหลัง
พอผม
สมิธอยู่กับเดนิสเต้ไปอยู่กับลิซ่า
ตียื่นไหมตี
ใบใบใบบัง
สลับ
พี่ตีก็จะมาหน่อย
เออ
โอเค ได้ไหมได้ไหม
ตีโอเคไหม
บังอยู่ไหม
โอเคเขาบอกโอเค
โอเคครับ
โอเคครับผม
อันนี้เนาะ
เออ
เอาเป็นภาษากลางนะครับ
โอเค
อ่ะเริ่มกับ
พี่อาร์ตค่ะ
ครับ
กับโปรเจกต์นี้
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมก็ผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหลาขาซิ่งนะครับ ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นละครแนวดูสบายๆครับ เป็นแบบว่าละครดูแล้วอารมณ์ดีมีความสุข แล้วก็เน้นอ่าเขาเรียกอะไรนะเน้นอ่าความเป็นอีสานตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ
อยู่ในบ้านเลย
ไทยบ้านเลย
แต่ละคนที่ cast มาก็คือตรง cast หมด
ต้อง cast หมดครับ ต้อง cast หมดทุกคนแล้วก็โชคดีที่มีคนพูดภาษาอีสานได้ประมาณหนึ่งนางเอกของเราน้องเดนิสพูดได้ พี่ตีน้องบี
พ่อใดครับแบบ
ได้ปะครับ
ฝึกมากครับ
ได้นะครับโอเค
ฝืนเนาะ
ครับฝืนนิดนึงเขาไม่ค่อยของปาก
แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ที่สุดคือพระเอกฮะทุกวันนี้เขาใช้ภาษาอีสานเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นชีวิตประจำวันเป็นภาษาภาษาหลักภาษาแม่ไปแล้ว
ได้จากเรื่องนี้เลยนะครับ
อ๋อ
จริงๆคือสมิธเคยพูดภาษาอีสานมาก่อนหน้านี้
ไม่เคยเลยครับแต่แต่พอจะได้รับเรื่องอีสานผมรับเลยเพราะผมอยากอยากพูดมานานแล้วแต่ว่าไม่ได้มีโอกาส
ต้องไปเรียน
เรียนครับเรียนอยู่เดือนสองเดือนนะครับทุกคนเลย
แล้วเราก็จะมีเป็นครูอีสานนะครับไปที่กองทุกวันอะไรเงี้ยครับ
ก็คือเช็คเช็คสำเนียง
เช็คสำเนียงใช่เช็ค
ไม่ไม่ปล่อยหลุด คิว ซี ใช่ไหม
เช็คสำนวนเช็ค grammar เช็คทุกอย่าง
เป๊ะเกิน
ให้มันเป๊ะอ่ะพูดถึงเรื่องบ้างเรื่องราวมันมีความแบบว่า
ให้ใครเล่าดีฮะ
สนุกสนานในเรื่องหันอยู่นะคะใครดี
ให้ใครเล่าดีนางเอกเล่า
ได้ค่ะคือเรื่องราวมันจะเป็นศึกระหว่างสองหมู่บ้านคือจงปงกับจางปางคือเขาแข่งกันมาตั้งแต่รุ่นปู่จนมาถึงรุ่นเราก็คือยังแบบแข่งกันทุกเรื่องอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ต้องมาเจอพระเอก
ใช่เราก็ต้องมาเจอเขาแล้วเราก็เหมือนเป็นรุ่นลูกที่ยังแบบว่าเหมือนศึกมันจะเอ๊ะจบที่คู่เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องไฟกันทุกวัน
ใช่ค่ะก็คือเจอหน้ากันไม่ได้เลยเป็นตีอย่างเดียว
เห็นเห็นเงาก็ยังเหยียบอะครับ
โอ้ขนาดเลยกระโดดยังไงกระโดดเหยียบยังไงเหยียบเราอ่ะ
กระโดดเหยียบบี้เลยครับเงา
เอออาสมิธล่ะ
ไม่ใช่ไม้นั้นเนี่ย
มันมาโปรเจกต์นี้มันเป็นไงบ้าง
ก็ เราเราได้เห็นมากกว่าความเป็นอีสานนะครับ คือด้วยพี่อาร์ตพี่ทรายผู้กำกับพี่นกก็เห็นว่าอยากจะใช้เป็นจังหวัดบึงกาฬเพื่อเป็นการนำเสนอให้ให้จังหวัดนี้คนรู้จักมากขึ้นเพราะจริงๆจังหวัดบึงกาฬสวยมากแบบมีที่เที่ยวสวยเยอะมากๆ แล้วก็ภาษาเขาก็อาจจะไม่ได้เหมือนกับอีสานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขา ซึ่งน้อยคนอาจจะหลายคนอาจจะยังไม่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วบึงกาฬสวยมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องนี้ก็จะได้เห็นเต็มๆ
ไปหลายที่ครับ
อุ้ยนานไหมครับพี่อาร์ตกว่าจะปั้นแบบว่าวิวต่างๆสถานที่
ก็คือเราอยู่เราอยู่บึงกาฬกันกี่วันเนาะจำไม่ได้ละสามวันก็คือก็คือคืออัดแน่นนะฮะหมายถึงว่าในแต่ละวันในแต่ละที่ที่ไปถ่ายก็คืออัดแน่นกันเต็มที่แล้วก็มีทั้งมีทั้งแดดมีทั้งฝน มีทั้งหมอกทั้งมาหมดทุกสิ่งอย่าง แต่ว่าก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วน้องๆ ทุกคนก็ก็สู้กันมากอะไรเงี้ยครับทีมงานทุกคนก็สู้กันมาก และอีกอย่างหนึ่งเอ่อเดี๋ยวนัดบอกพี่ๆไหมว่าเรามูนไปกี่รอบฮะเราไหว้อะไรกันไปบ้าง
ไปถึงที่เนาะ
ต้อง ใช่
ตรงนั้นก็ที่มูอยู่แล้ว
เราเราไปถึงที่เราต้องนิดนึงฮะ
ได้ครบไหมคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นเราใครมูนะ
เอ๊ะพี่อาร์ตก็ไม่ไม่เบา
ก็ไป
ใครมูส่วนใหญ่จะเป็นขามู
เดนิสเหรอ
ค่ะ
ได้ได้มาบ้างไหมคะ
ก็ดีค่ะดีได้รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ทำมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วด้วยด้วยแบบไหว้พญานาคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบว่าเราเป็นตั้งแต่เกิดมาก็อะไรอย่างงี้อืมเกิดอะไรขึ้นคะค่ะ
ตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วบ้านนู้นล่ะคะอ่ะพี่ตีน้องบีมาร่วมโปรเจกต์
น้องบีก็อยากจะฝากละครเรื่องนี้ เพราะว่าที่เราถ่ายทำมารู้สึกว่าในละครเรามันได้มีได้เห็นวิถีชีวิตของชาวอีสานจริง ๆ ถ้าเกิดว่าแบบใครที่เป็นคนไกลบ้านหรือว่าทำงานต่างถิ่น ถ้าได้ดูละครเราก็จะแบบรู้สึกว่าได้คิดถึงบ้านขึ้นมา
คิดฮอดบ้านเนาะ
แม่นเพราะว่าทุกคนก็สิขึ้นฮอดถ้าชาวอีสานไปเฮ็ดงานที่อื่นเนาะก็สิขึ้นฮอดบ้านถ้าได้เบิ่งของเฮาก็สิแบบคลายความขึ้นฮอดไปได้ประมาณนึงเลยค่ะ
อืม
เอ่อส่วนตีชอบตรงที่แบบในละครเรื่องเนี้ย มันเป็นละครที่ใช้ภาษาที่อีสานเขาจะใช้กันจริง ๆ มันเป็นภาษาแบบมนุษย์ที่เขาพูดกันอะแบบว่าติเป็นคนที่แบบจากคนดูละครมาจนแบบได้เล่นละครเนาะติก็จะมีความแบบรู้สึกว่าไม่ชอบแบบบทละครที่เป็นละครละครแบบดูรู้เลยว่าละครซึ่งชีวิตจริงไม่พูดกัน แต่ว่าติประทับใจในเรื่องนี้ที่แบบบทมันเป็นคำพูดที่แบบนางเอกสามารถแบบว่าพูดกับพระเอกได้ว่าบักสันดานมึงเฮ็ดจังซี่ได้จังไดอะไรอย่างเงี้ยมันมันจริงมันใช่
เรียว
แต่อันนี้นอกบทนะอันนี้นอกบท
ในบทในบทในบทมันแบบว่า
มันจริงมันใช่แต่ไม่มีในบท
มันกลมกล่อมมากเลยครับ ชอบมากเลยครับ แบบจากคนอีสานก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ไม่ติดใจตรงไหนเลยครับ ในในการในการแบบดำเนินเรื่องมาทั้งหมด
อืม
อ่ะบ้านนี้บ้างค่ะ แนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีค่ะ ลิซ่าค่ะรับบทเป็นสาลี่ค่ะ ก็เป็นพี่สาวของแหลม ก็จะเป็นแบบว่าคุณครูเป็นพี่สาวคนโต จะคอยให้คำปรึกษาแหลมมาตลอดค่ะ แล้วก็เป็นแบบว่าคนที่คอยห้ามแบบว่าอย่าอย่าทะเลาะกันหยุด ค่ะ เรารักความสงบ
ครับ เต้ครับรับบทเป็นหมู่แจ๊ดครับ เป็นตำรวจครับในเรื่องก็ อ่ารักความถูกต้องครับ อยากให้ยุติธรรมที่สุดครับ เป็นเพื่อนสนิทของบักแซบครับ
จะไม่แย่ง จะไม่แย่งนางเอกหรือเปล่า
จะบอกจะบอกว่าจะบอกว่าคู่เนี้ยครับ คู่เนี้ยเขาจะเป็นอะไรที่แบบสมมติว่าคู่นี้เขาตีกันใช่ไหมตีกันหนักๆแล้วพอตัดภาพมาที่คู่เนี้ยเขาจะเป็นเบรกอ่ะจะเป็นแบบน้ำตาลสาดเข้าไปในความเปรี้ยวความเผ็ดอะไรเงี้ยเออ ข้างรักคือน่าเอ็นดูอ่ะพอตัดมาคู่นี้อะไรแบบเออน่าเอ็นดูได้พักเหนื่อยหายใจจากคู่นี้
เจนี่บอกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริง
เป็นอย่างนั้นจริงคือเขาตีกันเนี่ยหวานฉ่ำอย่างเงี้ย
อ่ะอยากให้เดนกับสมิธฝาก เรื่อง
ได้ครับ ก็
ยากไหม
ได้
ได้
อีสานเนี่ยก็ฝากผู้บ่าวสุดซ่ากับอีหล่าขาซิ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนำเด้อ
ค่ะก็เรื่องนี้ม่วนอีหลีม่วนคักม่วนที่สุดอยากให้ได้เบิ่งกันเด้อแบบมาสวดสวดๆน้ำกันจ้า
เมื่อไหร่จ๊ะ
เมื่อไหร่จ๊ะ
วันที่ สิบ ครับ วันที่ สิบ มิถุนายนนี้ครับผมหนึ่งทุ่มครับ
โอเค ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับ